ทำไมเขาถึงพูดว่าหัวไชเท้าเป็นโสมฤดูหนาว ทำไมหัวไชเท้าถือว่าเป็นโสมฤดูหนาว มีโภชนาการสูงแต่ราคาถูก สุขภาพดีแถมทำให้ผิวสวยอีกด้วย เรามาดูประโยชน์กัน รู้หรือไม่ว่าหัวไชเท้าที่วางขายอยู่ในท้องตลาดไม่เพียงแต่เป็นวัตถุดิบประกอบอาหารที่อร่อยเท่านั้น แต่ยังเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าโสมฤดูหนาว คนส่วนน้อยจะรู้จักนะคะ ในชื่อนี้ เนื่องจากว่ามีคุณค่าทางโภชนาการสูง และมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย เรามาดูกันว่าช่วยอะไรได้บ้าง ช่วยระบบย่อยอาหาร เพราะว่าไฟเบอร์ในหัวไชเท้าช่วยเพิ่มปริมาณอุจจาระ กระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้จึงช่วยป้องกันและปรับปรุงอาการท้องผูก อีกทั้งยังมีเอนไซม์ช่วยย่อยอาหารตามธรรมชาติ ช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น ไฟเบอร์และกลูโคซิโนเลต ไฟเบอร์และกลูโคซิโนเลตในหัวไชเท้ายับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ ดีต่อสุขภาพตรงนี้ ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน วิตามินซีซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระทรงพลังที่พบในหัวไชเท้ามีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยกระตุ้นการผลิตเม็ดเลือดขาวนับเป็นนักรบนะคะ ที่ปกป้องร่างกายจากการบุกรุกของแบคทีเรียและไวรัส นอกจากนี้กลูโคซิโนเลตซึ่งเป็นสารประกอบกำมะถันไม่เพียงแต่มีความสามารถในการต่อสู้กับโรคมะเร็งเท่านั้น แต่ยังมีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรีย และต้านการอักเสบที่รุนแรงอีกด้วย จึงช่วยเสริมสร้างการป้องกันตามธรรมชาติของร่างกาย และลดความเสี่ยงของการติดเชื้อ ดีต่อหัวใจ ดีต่อหัวใจยังไง ไฟเบอร์ในหัวไชเท้าช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีในเลือด ป้องกันการเกิดคราบพลัคในหลอดเลือดแดง จึงลดความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดแข็งตัว และโรคหลอดเลือดหัวใจอื่นๆ ในขณะเดียวกันโพแทสเซียมช่วยควบคุมความดันโลหิต โดยการขยายหลอดเลือดช่วยลดความต้านทานของเลือดเมื่อไหลเวียน ช่วยสารต้านอนุมูลอิสระ เช่น ฟลาโวนอยด์และแคโรทีน ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ปกป้องเซลล์จากความเสียหาย ป้องกันการเกิดออกซิเดชันและการอักเสบ จึงช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดหัวใจ ดีต่อตับ ดีต่อตับ เรามาดูด้านที่ดีต่อตับกัน หัวไชเท้ามีสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพมากมาย เช่น มีวิตามินซีและสารประกอบซัลเฟอร์ สารเหล่านี้ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ลดความเสียหายของเซลล์ตับที่เกิดจากสารพิษ ขณะเดียวกันยังช่วยกระตุ้นตับให้ผลิตเอนไซม์ล้างพิษ เพิ่มความสามารถในการเผาผลาญและกำจัดสารพิษออกจากร่างกายนะคะ และก็ยังช่วยปรับปรุงการทำงานของระบบทางเดินหายใจ ในการแพทย์แผนโบราณหัวไชเท้าถือเป็นยาอันทรงคุณค่า ที่มีผลมากมายต่อระบบทางเดินหายใจ ช่วยดับร้อน ขับสารพิษและลดเสมหะได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยเหตุนี้ หัวไชเท้าจึงถูกนำมาใช้รักษาโรคทางเดินหายใจ เช่น อาการไอเจ็บคอและหลอดลมอักเสบ ดีต่อผิว ดีต่อผิวด้านไหน วิตามินซีที่อุดมอยู่ในหัวไชเท้าช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ช่วยให้ผิวกระชับและยืดหยุ่น นอกจากนี้สารต้านอนุมูลอิสระเช่น ฟลาโวนอยด์และแคโรทีนอยด์ ยังช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระป้องกันผิวแก่ก่อนวัย จุดด่างดำและฝ้าจางลง นอกจากนี้คุณสมบัติด้านเชื้อแบคทีเรียก็ยังช่วยป้องกันการเกิดสิวและลดการอักเสบอีกด้วย ดังนั้นการเพิ่มหัวไชเท้าในอาหารและการใช้ผลิตภัณฑ์เสริมความงามจากหัวไชเท้า จึงช่วยให้มีสุขภาพผิวที่กระจ่างใสนะคะ และ ป้องกันนิ่วในไต หัวไชเท้ามีฤทธิ์ขับปัสสาวะ ช่วยเสริมสร้างการทำงานของไต ป้องกันนิ่วในไตได้ สารต้านอนุมูลอิสระยังช่วยปกป้องเซลล์ไตจากความเสียหาย รวมทั้งมีคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรียตามธรรมชาติ จึงช่วยป้องกันการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ ดังนั้นการเพิ่มหัวไชเท้าในอาหารประจำวันจึงเป็นวิธีที่ง่ายและมีประสิทธิภาพในการปกป้องสุขภาพไตนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อรู้แล้วนะคะ หัวไชเท้ามีขายอยู่ในท้องตลาดราคาไม่แพงนะคะ จัดซื้อจัดหามา